ด้านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับอนุสติสิบประการก็จบไปแล้วแต่ว,ว่าก็ควรจะสรุปกันให้ฟังมาสรุปกันสักหน่อยหนึ่งคือว่าการศึกษาในอนุสติทั้งสิบประการนี้พูดกันมาควบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี่จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้วิธีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ขอนิมิตอ่า คืออาการของกรรมาฐานอแนินนสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานุสติกรรมาฐานอย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่การทรงอารมณ์คือมีอารมณ์คิดเรียกว่าคิด เป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คําำบัวนาแทนใช้คําภาวนาเป็นภาวนาควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละใช้ควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมให้ใจเข้าออก ในเมื่อลมให้ใจเขาออกทรงถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ท่งถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเขาออกสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมดถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทํำยังไงก็เหมือนกัน และควบคู่กังวลให้ใจเขาออกเพราะอารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติสีลานุสติเอวตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติอาเจกานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเรานั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่นาปานสติแล้วคุมนาปานสติไปถึงฌานสี่อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยเรียกว่ามาฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยใสยควบคุมกับลมให้ใจเขาออกดั <c oughs> งนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนใครใช่ให้ไปปฏิบัติท่านใช่ใช่ลมให้ใจเขาออกควบทุกกอง ก็เยเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังขานุสติก็ตามหรืออนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐา,านเป็นตัวฌานเป็นตัวยืนในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอทิ้งฌานี้สองอนุสติทั้งหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสินถ้าจับภาพพุทธรูปควบกับลมให้ใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่ ที่ต้องควบอนาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจจะตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ง่ายถ้าธรรมานุสติลหลธรรมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้วเพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย แล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนกระดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรๆออกมาจากพระโอษฐ์ของคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอันนี้จัดว่าเป็นอ่าเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะและต่อไปสำหรับสังขานุสตินีกี่อย่างจับภาพรประสงค์ไปนอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานไริจากคานุสตินั้นเราจับได้หมายก็เอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอนาปานุสติกรรมฐานสําหรับเทวานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตาำภาพเขยงก็ได้รูปใดรูปหนึ่งไปอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับว่าภาพคนตายคนใดคนหนึ่งเข้ามาตั้งคับวกลับลมให้ใจเขาออกและก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกเือพระพุทธเจา้าก็จัจับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านดางของนิพพานคือว่านิพพานน่งและนิพพานาสุขขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดให้สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติจใจถึงทานฌานสี่นั้นมันถึงได้ทุกอย่างในขอได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเนื่อเป็นอนว่า <c oughs> เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบรายการเข้าถึงฌานสี่แล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชชล,ละพิญโยปฏิสัมพิทัพประตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัพประตูเท่านั้นจะเอาเป็นชละจะเอาเป็นชล,ละพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชล,ละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กสินทั้งสิบรายการเขาฝึกควบกันและชำนาญในชานของก็ศนลทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าทิ้งจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านทีวิโชว์หรือสปิสาิสัมพิทัปโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชคือด้านทิศยิจุยานในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นบริษัมิทัป,ปโตก็เอากระสินกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธร,รูปก็ดีภาพประสงค์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ทิ้งชาญสี่เป็นกระสินจับภาพกระสินแล้วเพิ่กระสินทิ้งไป จับรูปเข้ามาแทงคืออากาสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะวิจารณาวิญญาณอกิจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือเนวสัญญานาสัญญาเยตนะพิจารณาทำคนไม่ว่ามีสัญญาคือความจําทำเหมือนไม่มีความจําอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปด หรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดอธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทายานันอันนี้เราทําได้ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยขข้มรรด่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่าบาังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมพิทายานขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหม เราะว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกศอาจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขพได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกาสินสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขาวิปัสสโกก็ได้เตวิชโชก,ก็ได้ชละพิญโยก็ได้ปริสัมพัททพโตก็ได้อันนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติได้อย่างอื่นนั่นเป็นใช่ชละพิญโยไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทําให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขาวิปัสสโก,กได้ในในในอนุสติสิบเตวิชโชได้ ไปสัมพัทวิทัพประตรได้ <c oughs> มาจะรวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกันว่าในอนุสติทั้งสิบราการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานจะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่าน ต้องการอน,อนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จําเป็นแต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอาณาปานนุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมาฐานสี่สิบทั้งหมดท่านอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้เลยแต่ว่าบัางเอิญชาณาปานุสติกรมาฐานและกรรมาฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งซัน อนาปานุสติกรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์พุ่งสั้นแก่สําหรับของทุกๆท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์พุ่งสั้นมีได้แล้วเราก็ทําอะไรทุกอย่างได้ถ้ายถามว่าการฝึกฤทธิ์ไม่ได้กับสินสิบพระพุทธโคสอาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรมฐาน อันนี้แต่มาก็อยากขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประคองคือว่านกสินอย่างใดอหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมละ่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่โฟงสสันอย่างสมมติว่าท่านจะจับปฐวีกสินเอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทำได้ไหมถ้าว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทำไม่ได้แล้วถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอาณาปานสติกมาทานไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถส่งฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถที่ะทิ้งอนนาปานสติกรรมฐา,านได้ถ้าทิ้งอนนาปานสติกรรมฐา,านเสร็จแล้วไม่มีผลแล้วก็ตาหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกรสินสิิ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิ้งให้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วพะเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี่ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสจึงเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมกว่าว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะถ้อยคำจะเขียนว่ายังไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวกรันตัวการ,การสรงตัวว่าสอนชั้นแบบไหน จะเขียนยังไงก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกขณะเป็นั้นว่าท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรั่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าถ่าดเรียงคร่องแล้วข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้ท่านที่ทร่งชานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงชันขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทีแล้วถามถ้าจะถามว่าอนาปานนสติใช้ตรงไหนบอกใช่พร้อมกันตอนนึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอนาปานนสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามที่เก้าอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตัสกับระษาดีบุตรหรือพระอนนุนอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอนนุนบ้านนันท่าดูก่อนอนนุนแต่ถาคตเองก็เป็นผู้มากเพระอานาปานนสตินี่ท่านนันหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้ธรรมาไม่ปฏิเสธข้อนี้ท่านเข้าใจถูกแต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสําหรับสมถกรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสนาญาณอย่างเดียวเอาฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้พ่ออะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้กบอกว่าเวลาพิจารณากับวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยหรือว่าไม่ได้ได้ใช้มหาติปฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนายางเก้าก็ยะต้องขอถามนิดหนึง่ง ว่าอารมณ์กาลังใจของท่านที่กําลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิในขนาดนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรว่าการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถาภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันก็สับเปะส่ยมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคืยใช้ปัญญาไขควรเป็นตัววิปสัสนานี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่แต่มาไม่ได้บันามใครแต่เบ้นท่านนักฝึกปฏิบัติสมาฐานหลายท่านด้ยวยกันมาปร,ราบให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีาาคีจะไปอุตรดิตถ์มีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันนั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามบรรษาก่อนเมื่อท่านบทมาแล้วกี่บรรษาก็ตอบท่านบอกว่าสี่สิบรรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เคยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไปไห่ทำบ้างเล็กๆในน้อย,อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอารหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอาริยเจา้าก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรืนน่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาทา่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอาาริยเจ้าธรรมดาทำไม่ได้อย่างพระมหากรสบเคยคิดจะสนองคุณองค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างโดยทำอะไร ทำไปแล้วเกิดค,ความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรอย่าทําเลยกระสบมันไปมิใสของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทําไม่ได้ในเป็นอันว่าพระหลานนั้งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดแต่พระอหลานนั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารรปเปรคาญาณนี่พระอาหารหันต์ทั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมาหากะสบก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะคนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เจ่บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเข้าพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ด้ว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็สแสดงว่ามีบุญญาที่การน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหารกระสบอ,อกจากนิโรธาสมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจรนทำมหาหกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจริงไปโปรดไปให้ท่านใส่บาตรเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจึงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาแต่พระมหาหกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน และว,ว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสผ่อใสมากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหารกระสับที่เป็นอรหรรันตปฏิสัมพิทธาย,ยางก็ยังเผลอเสําหรับอาตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมถะสามารถทำใจให้ไม่รู้สิกลุมให้ใจเขาออกได้ทรงชานได้แบบสบายสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถะภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้เที้ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาญาณอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นองคนนั้นน่ะไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท้าแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดจึงถามนั้นว่าเวลาพิจรารณาวิปาาัสนาญาณ อารมณ์ใจไม่คุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆทร่งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหรือภาวนาท่านนิง่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ใหอารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั่นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับหันมาถามมารู้เลอบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเคยทำํำว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแล้วต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็นไดเพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจนัค้าเสแล้วมันก็จบกันท่านหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระบุถุชนคธนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังถ่ายอุจจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขออองสมเด็จพระโรมโคด้านอาราหาันอาราบันดาท่านพุทธบ,บริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆในน้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี